สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้วหมายกระสะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ วัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวแพรจะพาไปไหว้พระ ไปพาไปชมวิวก่อน รอบๆก่อนนะ นู่นเดี๋ยว ให้ดู บรรยากาศข้างนอก คนเยอะอยู่พอสมควร เพราะเป็นวันหยุดเนาะ ไปจ้ะ รถมารถมา นู่นเดี๋ยวพาไป อันดับแรกเราต้องไปชมวิวกันก่อน สวยมาก วิวดีมาก ใช้ได้ใช้ได้ สวยอะ จะเดินชมไปกับแพรวานี่แหละเดี๋ยวจะพาชม เราเดินเข้าไปไหว้พระกันเนาะ ไปเราเดินลงไป โอ้ คือสวย อธิษฐานนะทุกคนแพรวาพามาทำบุญนะจ๊ะ
เขาอ้วนเขามีแรงเยอะ
อ้าวพี่
เข้าทางไหนเข้าทางนี้เหรอ ทางนี้ครับ
เข้าไม่ได้แล้วแม่บอกว่ารอแม่อยู่นอก
ค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว ต้องเปลี่ยนรองเท้าถอดรองเท้าออกเหรอ ไม่ต้องเปลี่ยนแค่ถอดออกเฉยๆ
มาแล้ว
มีลูกศร
เหรอ นี่ จะมีขา
สุขโมทนา
ถ่ายรูปก่อน
แดงเจริญนายรำไทยแดงเจริญและครอบครัวทำบุญ ลูกลูกสามคนทำบุญที่ดิน100 ตารางวา100 บาทเจ้าค่ะสาธุ
เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ คนเยอะมากทุกคน
ตอนนี้เป็นของเรา เพราะว่า
ไม้ใช่ป่ะเอาตังใส่แล้ว หนึ่งดอก ไปบูชา ตรงนี้
อย่าลืมไปที่โบสถ์นะโบสถ์อยู่ทางด้านน้ำตกน้ำพุ ทุกคนต้องไปที่โบสถ์จะได้โชคดีโชคดีทุกคนนะ ไปขอพรพระประธานภายในโบสถ์สวยงามมากโบสถ์สร้างด้วยไม้แม่ตะเคียนทอง ไม่ธรรมดานะสวยงามมาก ทุกคนต้องไปที่โบสถ์จะได้โชคดีโชคดีทุกคนนะครับ ไปรับน้ำมนต์กับหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะที่โบสถ์นั่นแหละครับถูกต้องครับ ใกล้ๆน้ำพุเลยสวยงามมากเลยนะครับผม ไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะ ทางวัดเปิดให้เข้าชมไป100 บาทเจ้ากาสาธุ
โบสถ์อยู่ข้างใน
เงินใส่ตู้เองโฆษกไม่รับเงิน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณปรมีเจ้าวาด วันนี้มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมาทัศนาชมวัดสวยๆจากผลงานเด็กป.4 ที่ไม่ธรรมดา สมัยหลวงพ่อเป็นเด็กเรียนหนังสือจบแค่ป.4
เอาตังใส่นี่ใช่ไหมคะ
ครับใส่ตู้เลยครับ ครับ สาธุขอโมทนาจ่าสิบเอกสมบูรณ์ เทกระโทกนะจ่าสิบเอกสมบูรณ์เทกระโทกนสปัญญพร วิวนะทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งอันนี้ของเรานะต้องนำไปบูชา เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิด กองอำนวยการตรงนี้ก่อนเลยนะครับพักเที่ยงก่อน
โบสถ์ ข้างบนเหรอไป บรรยากาศ สวยสวยสวย สวยมาก เราจะขึ้นไปบนหมอกใช่ไหม ทำบุญเสร็จแล้วทำบุญเสร็จแล้ว ดีนะวันนี้ไม่ได้ร้อนมากเนาะ ดูบรรยากาศ
เมื่อกี้ก็ดีฝนตก
อืม ก็เราไปฝั่งนู้นกันไหม ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินไป วัดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้น
ไปนี่ไหมล่ะ
เว้ย ไม่เอา เป็นน้ำพุเฉยๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดฝั่งนู้นกัน นู่นสวยอ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะหลานสาว
ใครว่าเขาไปทำบุญ
หลานสาว อ่ะโทษนะ อ่ะดีไหม นิ่มดีไม่เจ็บขาเลยเดินไม่ปวดขาด้วย
ใน ผ่านจุดคัดกรอง เราจะขึ้นไปข้างบนนั้น คืออะไรอ่ะ แก้ว
ลองถ่าย ลอง
นี่เนาะเราเข้ามาวัดอีกฝั่งหนึ่งทุกคน สวยมาก ผู้ชายไปแล้ว คือ สวยสมกับที่อยากมาอยู่ แล้วก็ไหว้พระกัน เรียบร้อยแล้วทุกคนไหว้พระทำบุญวันนี้เรา เป็นอันเสร็จพิธีเราลงทางไหนคน
ทางนี้ ในทางที่พูด
พาเก็บภาพมาฝากทุกคนแบบ อาจจะ
ขึ้นมาละ
โอ้โห
ไม่ขึ้นหรอก
ไม่ขึ้นหรอกไม่ไหว อาจจะแบบว่าเรียดูคนเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากจาก วันแพรวาพาทำบุญอยู่วัดผาซ่อนแก้วนะ คุณไม่มีบันไดเหรอ แล้วเราลงไง บังคับขึ้นเหรอ ถ้าลองขึ้นไปดูข้างบนว่า จะมีอะไรเดี๋ยวไปต้องใส่แมสกันเนาะ แป๊บหนึ่ง นู่น แถมอีกนิดนึงอันนี้เป็นบริเวณหลังวัดนะ นี่ ดี สวยงามร่มรื่นมากทุกคน ทุกคนแบตเพชรจะหมดละ เพชรจะลาทุกคนไปอยู่วัดผาซ่อนแก้วคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปไหว้พระและอิ่มบุญเอาบุญมาฝากทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคน FC แพรวา
ครับเก็บตรงนี้
ได้ไหม
ได้
ไปจ้ะ เอาไหว้พระ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้แพรวาเนาะ เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ คลิปนี้แพรวาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้ะ สวย วิวสวย